สวัสดีค่ะ ฟังนะ คุณคิดว่าในยุคนี้คุณต้องทำอะไรบ้างจึงจะมีบ้านเป็นของตัวเองได้ ก็ไม่เท่าไหร่ แค่อย่าขี้เกียจแล้วทำงานซะ และในอีกไม่กี่ปีจากนี้คุณคงจะสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์เล็กๆของตัวเองได้ มันเคยง่ายกว่านี้มาก หากเป็นเมื่อก่อนคุณคงจะสร้างบ้านที่ไหนก็ได้ หรือจะอยู่ในถ้ำ แต่คุณรู้ไหมว่าคุณยังทำแบบนี้ได้นะ ด้วยโชคชะตานำพาชายไร้บ้านชื่อเดเนียล ไพค์จากประเทศอังกฤษ จำเป็นต้องเลือกว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไร เอาล่ะ มาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่า นี่คือเดเนียล ไพค์ อายุ ยี่สิบแปด ปี เขาเป็นชายเร่ร่อน เขาไม่มีหลังคาคลุมหัวมากว่า สี่ ปีแล้ว เขาเป็นคนไร้บ้านนั่นเอง และเขาได้สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาในป่านอกเมืองลอนดอนมาจากดินเหนียว กิ่งไม้หนา และวัสดุอื่นๆที่เขาหาได้จากรอบตัว มันไม่ได้ง่าย ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไงด้วยซ้ำ เขาใช้เวลาหนึ่งปีเต็มและความพยายามกว่า เจ็ด ครั้งในการสร้างบ้านที่ตั้งอยู่ได้ เขาจัดการกับปัญหาด้านพลังงานด้วยการใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการส่งพลังไฟฟ้าให้กับหลอดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่กี่ชิ้นในบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเอาแผงโซลาร์เซลล์มาจากไหน เพื่อไม่ให้หนาวเขามีกองไฟและยังมีชั้นเก็บอาหารที่ทำจากหิน ในสวนหลังบ้านเขามีฟาร์มอย่างเป็นระบบ เขาปลูกพืชผักที่กินได้ไว้ และด้วยการช่วยเหลือจากแม่น้ำใกล้เคียง เขาสร้างที่กรองน้ำอัตโนมัติไว้ให้ตัวเองได้อีกด้วย และนั่นคือล้อในภาพ คนสร้างบอกว่ามันช่วยทำให้น้ำของเขาสะอาด แน่นอนว่าเขาไม่มีทางรู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเท็จ คนเร่ร่อนมากมายในปัจจุบันนี้ใช้เวลาไปกับการทำสมาธิ ปลูกพืชผัก และทำงานแบบในอดีต อย่างที่เจ้าของบ้านนี้ได้พูดไว้ว่า สิ่งเดียวที่เขาคิดถึงเกี่ยวกับชีวิตปกติของคนยุคนี้คือการอาบน้ำอุ่นๆนั่นเอง แต่แม้จะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว ปัญหาของเดเนียลยังไม่หมดไป มันมาจากเจ้าของที่ดินผืนนี้ พวกเขาต้องการให้เขาย้ายออกไป แต่เดเนียลไม่คิดจะจากไป เขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่คิดจะสร้างภัยให้กับใคร มันน่าเศร้า แต่อีกไม่นานเขาคงจะเสียบ้านนี้ไป และนี่คือสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดถูกใจและบอกต่อให้เพื่อนๆของคุณเกี่ยวกับช่องของเรานะคะ